เกรงเรื่องความปลอดภัยของพยาน ตำรวจชุดสืบสวนและชุดสอบสวนบอกกับ Hot News CSI ว่าคดีนี้ทำไปตามพยานหลักฐานที่ปรากฏไม่มีการกลั่นแกล้งใครและทำอย่างรอบคอบเนื่องจากผู้ต้องหาเป็นตำรวจเช่นกัน แต่หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เป็นเครื่องบ่งชี้ว่าใครเป็นคนลงมือยิง ท่านผู้ชมท่านใดพบเบาะแสความไม่ชอบมาพากลหรือการทุจริตแจ้งมาที่รายการ Hot News CSI ทีมงานของเราพร้อมจะไปสืบค้นหาข้อเท็จจริง สำหรับคืนนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ